สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบตัว ทวิตเดือด ดราม่าลิซ่า blackpink หลังโดนพาดพิงจากสำนักข่าวบันเทิงเกาหลีชื่อดัง อยู่ๆก็เกิดประเด็นจนได้ เมื่อมีสำนักข่าวบันเทิงของประเทศเกาหลีใต้ชื่อดัง ได้ออกมาเขียนข่าวที่ค่อนข้างเอนไปทางลบ และกระทบต่อชื่อเสียงของลิซ่า blackpink ศิลปินเกาหลีสัญชาติไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งล่าสุดก็ได้มีแฟนคลับต่างออกมาเรียกร้องสิทธิ์ให้เธอกันยกใหญ่ โดยร่วมกันใช้แฮชแท็ก #AllKpopRacist จนติดอันดับที่ 6 ในเทรนด์ทวิตเตอร์ซึ่งก็มียอดทั้งหมด 300,000 กว่าทวิตเลยก็ว่าได้ ถือเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่กำลังลุกเป็นไฟในขณะนี้ ซึ่งเนื้อหาข่าวก็กำลังโดนจับตาอยู่ เกี่ยวกับการเหยียดเชื้อชาติ รวมไปถึงการเข้าโจมตีในอินสตาแกรมของเธอ แต่งานนี้บอกได้เลยว่าแฟนคลับของเธอก็ไม่ยอมง่ายๆ ถึงกลับคอมเมนต์ฟาดกลับอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก Bright Today คุณผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ